เป็นภาพบรรยากาศข้างในนะคะ ทุกคนบอกเลยว่าสวยมากๆเลยนะคะ
วันนี้เราได้ห้อง A20 นะคะทุกคน
เข้ามาก็เจอหมีก่อนเลย
เจอหมีที่น่ารักเลยนะคะทุกคน เตียงก็แบบว่านุ่มมากๆเลยนะคะทุกคนเนี่ย ค่ะพบกับบัวพาเที่ยวนะคะ ทุกคนวันนี้เรามาเปิดคลิปกันที่ ทุ่งนาเขียวขจีเลยนะคะ ทุกคนที่มี background เป็นภูเขา
และไปเจอกันที่นครสวรรค์นะคะทุกคน และไปติดตามนะคะว่าเรื่องราวระหว่างการเดินทางของเราจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เพราะนี่คือทริปนครสวรรค์ค่ะ เราใช้เวลาการเดินทางจากกรุงเทพนะคะ โดยประมาณ 4 ชั่วโมงนะคะ นั่งแบบยาวๆกันไปเลยค่ะ
ค่ะตอนนี้เราก็มาถึงที่พักของเราแล้วนะคะ คืนนี้ ตอนนี้เราพักที่โรงแรมหมีกอดหมอนนะคะ ทุกคน เป็นสัญลักษณ์รูปหมีโดดเด่นมากๆเลยนะคะ อยู่ถนนหมายเลข 117 นะคะ ทุกคนสามารถไปทาง เหนือได้เนาะไปทางพิษณุโลก หรือไปทาง ตากได้นะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะเก็บบรรยากาศข้างในให้ทุกคนอินเสิร์ตดู
วันนี้เราจะมารีวิวที่พักนะคะ อยู่ที่นครสวรรค์นะคะ และตามเข้าไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
ร้อยแล้วก็ชื่อคุณทิติยา คุณทิติยาโอนชำระเรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้จะมีมัดจำกุญแจเพิ่มเติม500 บาท
ค่ะ
เดี๋ยวรบกวนลูกค้าลงทะเบียนชื่อค่ะแล้วก็ขอบัตรประชาชน ชื่อนามสกุลเบอร์โทรแล้วก็เซ็นชื่อด้านล่างนะคะ
อันนี้เอาได้กี่โมงคะ
เที่ยงค่ะแต่ว่าจะไม่เกินบ่ายโมงค่ะไฟจะตัดอัตโนมัติตอนบ่ายโมงค่ะ
ได้ค่ะ ชื่อนามสกุลเบอร์โทรแล้วก็ลงชื่อ
เซ็นชื่อด้านล่างค่ะ
ค่ะ วันนี้เราได้ห้อง A20 นะคะทุกคน
ตอนนี้เรามาถึงที่พักแล้วนะคะ ทุกคนวันนี้เราพักที่หมีกอดหมอนที่นครสวรรค์กันนะคะทุกคน วันนี้เราจะพามาดูห้องนะคะ ว่าห้องเป็นยังไงบ้าง
โอ้โหเข้ามาก็เจอหมีก่อนเลย
เนี่ยค่ะ มาถึงเจอหมีที่น่ารักเลยนะคะ ทุกคนเตียงก็แบบว่านุ่มมากๆเลยนะคะ ทุกคนเนี่ย พอเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเจอห้องน้ำอยู่ฝั่งขวามือเลย ห้องน้ำสะอาดมาก
กว้างมากเลย
ตกแต่งแบบว่า โทนแบบ art art นะคะ ก็จะมีซิงค์ล้างมือ มีอ่างล้างมือสวยมาก ก็จะมีชมพู แล้วก็มียาสระผมให้ มีที่ครอบผมเรียบร้อย มีสบู่ให้นะคะ แล้วถัดมาจากตรงนี้นะคะ จะเป็นฝักบัวอาบน้ำ
Indoor นะครับ
อันนี้
ดอ
indoor แล้วก็มันจะมีส่วนนี้ด้วยนะคะ จะมีส่วน outdoor ด้วย
outdoor
เนี่ยค่ะ ออกมาเนี่ย จะมีส่วน outdoor เนี่ย อาบน้ำแล้วก็จะมองเห็นท้องฟ้าสวยๆข้างบนได้นะคะ
Okay.
วันนี้เรามามืดแล้วเนาะ <laughs> แต่ว่าเราก็มารีวิวให้ทุกคนดูนะคะ เผื่อใครจะตามเรามาได้นะคะที่นี่ เราจองมาเนี่ยไม่แพงเลยนะ แต่ราคา 990 บาทเองนะคะ แล้วก็มีที่แขวนผ้าเรียบร้อย พอดีเราเอาผ้ามาแขวนแล้วนะคะ ก็จะมีทีวี standard เนาะ มีลิ้นชักเก็บของได้ด้วย มี3ชั้นนะคะ มี3ชั้น แล้วก็มีกระดาษทิชชู่ มีกาน้ำร้อน มี กาแฟ ช่วงเช้า แล้วก็มีน้ำ2ขวด มีตู้เย็นมินิบาร์เล็กๆ น่ารักน่ารักนะคะ ก็มีโคมไฟ ตกแต่งแบบสวยนะคะ มี
แล้วก็มีมินิ ตู้เซฟเล็กๆด้วยนะครับ
ใช่ แล้วก็เปิดประตูออกไปก็จะ คือสามารถ
เป็นหน้าต่างฮะ
เป็นหน้าต่างสามารถเปิดได้เนาะทุกคนรับลมได้อะไรได้
โอเค
บอกเลยว่า มันสวยนะคะ แล้วก็ฟินสุดๆเลยนะคะ ทุกคนบอกเลยใครมาที่นี่นะคะ แนะนำเลยนะคะ ที่หมีกอดหมอนนครสวรรค์นะคะ แล้วเจอกันนะคะ
และพบกันพรุ่งนี้เช้านะคะทุกคน Good night นะคะ ฝันดีค่ะ
สวัสดีอรุณสวัสดิ์ยามเช้านะคะ ทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนนะคะ ไปทานอาหารมื้อเช้ากันที่โรงแรมที่เขาจัดไว้นะคะ โซนนี้จะเป็นล็อบบี้นะคะ ทุกคน ถัดมาก็จะเป็นห้องอาหารนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูห้องอาหารกันนะคะ ส่วนนี้จะเป็นส่วน outdoor นะคะ สามารถนั่งทานข้าวตรงส่วนนี้ได้นะคะ โซนนี้จะเป็นโซนห้องอาหารนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเข้าไปดูข้างในนะคะ ว่าจะมีอะไรทานบ้าง
ดีพอดี โอ้
ค่ะ เราทานข้าวเช้ากันที่ outdoor นะคะทุกคน เพราะว่าก็จะมีส่วนข้างในจะเป็น indoor นะคะ บรรยากาศข้างนอกก็จะอยู่ริมถนนนะคะ อากาศดีมากๆเลยนะคะ วันนี้เราทานเป็นข้าวต้ม แล้วก็จะมีผัดวุ้นเส้น แล้วก็จะมี ขนมปังปิ้ง แล้วก็ไข่ดาวไส้กรอกนะคะ ทุกคน บอกเลยว่าอากาศดีมากๆเลยนะคะ ยามเช้า บรรยากาศก็ดีนะคะ เดี๋ยวเราจะอินเสิร์ตให้ทุกคนดูนะคะ ว่าที่นี่บรรยากาศจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาทานข้าวเช้ากันนะคะ ร่มรื่น ร่มรื่นมากๆเลยอะ เป็นภาพบรรยากาศข้างในนะคะ ทุกคนบอกเลยว่าสวยมากๆเหมือน เนี่ยเป็นภาพที่สวยมากๆเลยนะคะ ทั้งหมดที่นี่จะมีทั้งหมด 30 ห้องนะคะ ทุกคน บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ ทุกคน ตกแต่งเหมือนกับสไตล์อยู่ใน เมืองนอกสักที่หนึ่งนะคะ ที่นี่จะเป็นที่พักโรงแรมชื่อหมีกอดหมอนนะคะ อยู่นครสวรรค์นะคะ ทุกคน วันนี้เราพักที่ห้อง A20 นะคะ ที่นี่จะดีมากเลยนะคะ เพราะว่าอะไร มันจะมีเป็นที่จอดรถ แต่ละล็อกล็อกล็อกเป็นห้องๆเลยนะคะ มีความปลอดภัยอย่างดีมากๆเลยนะคะ ข้างบนก็บรรยากาศดี ห้องสะอาดนอนสบายมากๆเลย น้ำแรงมากเลยนะคะ ทุกคนบอกเลยว่าแนะนำถ้าใครมานครสวรรค์นะควรพลาดที่นี่เลยนะคะ
มีห้องน้ำทั้ง
บริการดี
indoor และ outdoor นะครับ
ใช่ แล้วก็อากาศดีมากๆเลยนะคะ อาหารอร่อยเช้านี้นะคะ อาหารไม่มากแต่ว่าก็อิ่มจุกได้นะคะ และเจอกันนะคะว่าเราจะพาทุกคนไปที่ไหนในวันนี้นะคะ แล้วเจอกันนะคะ เลยนะคะทุกคนเราเช็คเอาท์แล้วนะคะ ก็จะมีน้ำหอมนะคะ ให้บริการกับลูกค้าติดรถนะคะ บอกเลยว่าบริการดีมากๆเลยนะคะ ทุกคนแนะนำเลยนะคะ ที่นี่หมีกอดหมอนนะคะ ที่นครสวรรค์นะคะ
เราเอาของมาเก็บกันก่อนแล้วนะครับ
ใช่ ก่อนเข้ามาก็จะเจอเตียงแบบนุ่มๆ
อ๋อมาไม่ได้เสียบ